ก็พี่ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณยายนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะทุกๆคนนะคะที่เราได้มา เออ อยู่ในหมู่บ้านนี้เนาะ พี่ติ๋วก็พูดไม่ถูก มันก็จะผ่านไปเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ มันก็มีแต่เรื่องดีๆอ่ะคุณชันชัยถามค่ะ
อืม ไม่ถามเราเดี๋ยวผมจะร้องไห้
เราสุขเป็น
เออ
ภาพความประทับใจ
คือว่า พี่ก็ไม่รักไม่ใช่ว่าจะรักแต่ยายนะคะ ลุงป้าอะไรทุกๆคนในหมู่บ้านนี้นะคะ น้องแอนคุณดัมมี่ทุกคนนะคะไม่ว่าจะยูทูบคนไหน
ดูภาพแห่งความประทับใจ
พี่ติ๋วก็รักหมดนะคะ
ที่มาพูดตรงนี้คืออะไรเอ่ยยายทำไมถึงมาขอบคุณ พี่ติ๋วผมยังไม่เข้าใจเลยนะเอาตรงๆเกิดจากอะไร
แบบว่า พี่ติ๋วมาครั้งเนี้ยก็มาเรื่องนี้โดยเฉพาะค่ะแกก็เลยแบบ ซึ้งใจเนาะ
นะเรื่องคดียายนี้ใช่ไหม
ว่า ใช่ค่ะใช่
ทำอะไร ยายถึงร้องไห้
พี่ติ๋วนะมาเพื่อเคลียร์คดีของยาย
มาหลายครั้ง
อ๋อคือพี่ติ๋วเนี่ยมาเคลียร์คดีให้ยาย
จ้ามาเพื่อ ประสานความสัมพันธ์ระหว่างยายกับ น้องแจ๊ค
อืมอันนี้ก็ออกได้เนาะอืม
ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ายาย
อืมไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้ยายตั้งใจว่าจะทำคลิปนี้มาเพื่อให้คนทั่วโลกรู้แล้วว่ายายกับพี่ติ๋วน่ะคิดแบบนี้
อืม
เรื่องจริงแล้ววันนี้ยายก็ไปขึ้นศาลก็ตกลง กันที่เข้าใจกันเรียบร้อยแล้วกับน้องเขาน้องเขาก็ให้อภัย
คือคดีสิ้นสุดเนาะ
ยายก็ สิ้นสุดแล้วแล้วยายก็ ขอโทษค่ะน้องเขาเพราะว่ายายทำผิดต่อเขา ยายก็ต้องยอมรับผิดเขาก็ผิดส่วนที่เขาผิดเขาก็มีเขาบอกก็ต่างคนต่างอภัยให้กันแล้วยายก็ภูมิใจในจุดนี้
อืมอืม อืม
ยายก็เลยมาขอโทษขออภัยออกสื่อทั่วโลกว่ายายนี่ไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำว่า พูดไปแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำผิด
ครับ
แล้วก็วันนี้ยายก็มาขอบคุณพี่ติ๋วแล้วก็ขอขอบคุณ ลุงพลป้าแตนแล้วก็ขอขอบคุณ
น้องๆยูทูบเบอร์ด้วย
YouTube ทุกช่องที่ไปเป็นกำลังใจให้ยายที่หน้าศาลมุกดาหารวันนี้ ยายขอขอบคุณน้องแอนแล้วก็ชันชัยแล้วก็พี่ดัมมี่ทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณท่านทนายด้วยค่ะที่มา เป็นกำลังใจให้ยายแล้วก็มาชี้แนะชี้นำยายค่ะ
อืม
ทนายท่านทนายค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านทนายด้วยค่ะน้องอ้อทุกคนที่ไม่ได้มา ที่ไม่ได้มาที่ไม่ได้ไป เป็นกำลังใจที่หน้าศาลยายที่ไม่ได้ไปกับไปไม่ไปกับไม่ไปก็ขอขอบคุณทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทั่วโลกทั่วประเทศค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายวันนี้ ยายก็ขอขอบคุณณตรงนี้ค่ะ
คือที่ มีวันนี้เพราะว่าจริงๆแล้วยายก็อยากจะเข้าไป
ยายก็อยากจะเข้าไปกลัวเขาจะรับเราไหม
แต่ แต่ อืม
เรายายก็เลยให้พี่ติ๋วเป็นคนประสานให้เพราะว่ายายเคารพนับถือพี่ติ๋ว
อืม อืมแล้วอีกฝั่งเขาก็นับถือพี่ติ๋วด้วยใช่ไหม
อีกฝั่งนะเขาไม่รู้เลย เขาไม่รู้จักพี่ติ๋ว
อ๋อ เอาไม่รู้จักพี่ติ๋วด้วย
ไม่รู้จัก
ไม่
แล้วพี่ติ๋วไม่กลัวเหรอฮะที่เข้าไป
ก็
ก็นี่แหละยาย
ตาก็กลัว
ก็นี่แหละยายถึงมาขอขอบคุณพี่ติ๋วอยากจากใจจริงอ่ะ
อื
ไม่กลัวพี่เนี่ย
ม
คือ
ซึ่งยายกับพี่เนี่ยไม่ได้คิดนะแต่มันมาตรงกันเองคือพี่เดินทางมาเอง
ไม่ได้ปรึกษากัน
อืม
ครั้งก่อนหรอกแต่คิดไว้ในใจ
อืม
แต่พี่ติ๋วนะเขาอยากไปแต่ยายห้าม
เขา
กลัวพี่ติ๋วจะ โดน
คิดเอาเอง
คิด
อ่า
ว่า
เอาเองนะ
คิดตัวเองคิดเองว่ากลัวเขาจะไม่รับเรื่อง
กลัวว่า
จ้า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 มันเป็นแบบนั้น
ที่เราขอไป กลัวจะหน้าแตกกลัวจะอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ ใช่
มันกลัวทุกอย่างค่ะ
อืม
ตาก็ไม่ให้ไปตาก็บอกว่า พี่รับไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราบอกว่าไม่เป็นไรค่ะอะไร
แต่พี่ติ๋วก็ประมาณ
พี่ติ๋ว
ไม่เป็นไ
ว่า
ก็พูดบอกว่าไม่เป็นไรตายาย
ร
ลองก่อน
พี่ทำเพื่อตากับยายทั้ง
คือ
ไม่เป็นไร
สองทั้งครอบครัว
เกิดอะไรพี่รับได้หมด
อืม
คือไปทั้งที่ไม่ได้รู้จัก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักน้องเขาไม่รู้จัก
อ้าวผมนึกว่ารู้จักกันอ๋อ
ไม่ค่ะ
พี่
พี่ก็บอกไม่ต้องกลัวเกิดอะไรไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่รับได้เลยค่ะ
พี่รับได้เพราะว่าพี่ติ๋วทำเพื่อยาย
อืม อืม
คำนี้เลยยายถึงจะอยากร้องวันนั้นแต่ก็ยายก็ต้องทนเพื่อภารกิจนี้ให้สำเร็จแล้วมันก็
อืม
สำหรับวันนี้ก็
สำเร็จเทวดาเทพบุตรเทวาเจ้าที่เจ้าทางสงสัย
นี่แหละค่ะ อยู่ที่คลี่คลายลงให้ได้นะคะเนื่องจาก
บันดลบันดาลให้น้องเขา
ติ๋วนะคะ คลิปนี้ก็
เป็นคนดีเหมือนกันเนาะ
เป็นกำลังใจให้กับ
ครับ
คิดว่าอย่างนั้นอ่ะ
พี่สองด้วยนะคะ
เราคิดเอาเองอ่ะ
ก็ยังไง
แต่มันก็สำเร็จค่ะก็ขอบใจน้องเขาด้วยค่ะ
อืม
เราก็ขอบใจคุณพี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
และในส่วนของพี่นะคะพี่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณในความรักที่ยายมีให้พี่เนาะ
อืม
และพี่ก็ขอบคุณพวกน้องๆยูทูบเบอร์นะคะแล้วก็ แล้วก็คนกกอกทั้งหมดนะคะ
อืม
รวมถึง
FC ทั่วโลกด้วยนะ
ถ้าไม่มีลุงพลป้าแตนเราก็ไม่ได้มานี่เนาะ
อืม
ก็ขอบคุณลุงพลแล้วก็ป้าแตนแล้วก็
ที่เปิดทางให้เราไปเนาะ
เออที่ทำให้เรามาเจอกัน
แต่เรายืนยันแล้วนะว่าเราขอตัดสินใจตรงนี้
ใช่
ให้เรื่องมันจบแบบตรงนี้
จ้า จ้าแต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ก็อันไหนที่อาจจะไม่ ใครไม่เขาเรียกว่า
ถ้าสมมติว่าไม่ถูกใจใครก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
ต้องขอโทษจริงนะแต่ก็คือขออนุญาตที่ตัดสินใจแบบนี้เลย
ใช่
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นพี่ติ๋วอีกต่างหากแล้วเนี่ย
แต่ว่าระหว่างพี่ติ๋วกับยายนี่ตัดสินใจแล้วแต่ว่าในเมื่อว่าการตัดสินใจของยายกับพี่ติ๋วนี่มันตรงกันยายแต่ว่ามันไม่ไปตรงกับคนใดคนหนึ่งก็
อืม
ก็ขอโทษขออภัย
ขอโทษขออภัยอย่างแรงค่ะเพราะว่าชีวิตของยายยายก็ต้อง
อืม
คิดเอาเองค่ะ
อืมก็ต้องตัดสินใจเองเนาะอืม
คิดว่ามันถู กหรือผิดยายต้องตัดสินใจแล้วในเมื่อว่ามาจุดนี้แต่ถ้าไม่ไปถูกใจคนใดคนหนึ่งหรือว่า
อืม อืม
คนที่คิดไม่ตรงกับเราก็ขอโทษขออภัยอย่างแรงมาจุดนี้ค่ะจากใจจริงของยายค่ะขอโทษ
อืม อืม ครับ
เนาะ
ด้วยค่ะ
อืม ก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณยายแล้วก็พี่จิ๋วเนาะแต่ว่าก็จบแบบนี้ก็
จ้ะ ค่ะ
เราโอเค นะขอผ่านไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณยายและขอบคุณพี่จิ๋วด้วยนะที่ทำให้ยายเนี่ย ได้มีความสุขวันนี้เนาะนะต่อไปเราก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้อีกแล้ว
จ้ะ
นะโอเคขอจบคลิปแค่นี้นะสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจจัง โอเคครับ เฮ้ยอยากร้องไห้อ่ะ
สองคนที่บอกให้พูดพูดไม่ได้
เนาะ ไปนั่งร้องไห้อยู่สองคนเฮ้ย
ไม่รู้เออ
โพสเสร็จแล้วเหรอ
ไว้
เมย์รีบลงใช่ไหมอะไรคุณกินเนี่ย
เราก็พูดจากใจจริงอ่ะเราก็ขอโทษ
คลิปใครในคลิป